แท้นี่แหละกำไรของแท้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็สามารถตามได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แน่สามร้อยหกสิบสวย คูณเก้ามาไหมโอ้โหไม่จ่ายแล้วว่ะนี่แหละก้อนโตของแท้แน่นอนนะจ๊ะมาไปสามร้อยหกสิบบาท
โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกา เดอเดอเนียงเดอเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกก
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะ นั่นก็คือรถไฟเหาะนะพี่ๆนะ เออ เริ่มเลย พางบมา สี่พัน บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาตกด้วย bet เท่าไหร่ดีครับ bet ห้าเบาๆไปก่อนหมุน auto สักสิบหมุน จะรอดหรือว่าจะร่วงครับ ยังไง อย่าบอกนะว่าจะไม่จ่ายจ่ายหน่อยก็ดีนะ แล้วพี่อยากทำแบบนี้นะ มันใจเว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 มาหน่อยขอร้องแหละ ดอกนี้เถอะ โอ้โหไม่จ่าย ดอกนี้ล่ะแล้วพี่จ่ายหน่อยไหมโอ้ยไม่จ่ายว่ะ แต่ละดอกมองไม่เป็นเลยจ้าใจไม่ดีสักดอกเจ๊งแน่นอนนะคะ bet ห้าเจ๊งครับ มาลองซื้อฟรีดู ซื้อฟรีด้วย bet เก้าเท่าไหร่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจะได้กำไรไหมเนาะซื้อฟรีทั้งทีขอหน่อยเด้อ มาเริ่มเลยสิบหมุนยาวๆนะจงนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเออ ดอกนี้เจมาหนึ่งบาทว่าไงต่อโอ้โหซื้อไปเจ็ดร้อยกว่ามาหนึ่งบาทลูกพี่แบบนี้ก็ไม่เอานะจ๊ะ ยังไงเจมาอีกแล้ว เออคูณสองมาสองบาทว่าไงต่อ ขอหนักๆหน่อยดิ เออสิบเจ็ดบาทว่าไงลูกพี่ นี่แหละ เฮ้ย มาน้อยเกินลูกพี่ มาน้อยไปเปล่า ท้ายพายุหรือว่าเขาจะเป็นท้ายพายุนะ เออ นี่แหละสองร้อยหกสิบสี่บาทว่าไง ดอกนี้สามสิบเอ็ดบาทสวย มาอีก เอ้ย ก้อนโตมาแล้วว่ะลูกพี่ ดอกนี้ก้อนโตมาแล้วครับ มาพาให้ที่นี้เท่าไหร่จ้าโอ้โหเงินรางวัลเมกาเด้อสามร้อยยี่สิบสามบาท สวยเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็คือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะพี่ๆนะ ยังไงดอกต่อไปเป็นไงรู้เรียงครับ ไม่จ่าย เออ มาหกสิบสี่บาทได้ ว่าไง ดอกนี้ยี่สิบสี่บาทสวย เป็นไง เออ ไม่ได้กำไรมาเลยเว้ยดอกนี้ มาพายค่ะทุนค่ะ ขาดทุนนะทุกคนนะ ซื้อไปเมื่อกี้เท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยเปล่า เออ ได้มาสี่ร้อยรอบนี้ไหลนอกสักสามสิบหมุนเบสสิบนะ เออตัวไว้มาแบบนี้สวยดีครับหกบาทเอ้ยดอกนี้นี่แหละสี่สิบแปดบาทของแท้เออนี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทยังไงฟรีจะเข้าไหมนะ นะ ฟรีเข้าว่ะ ไม่น่าซื้อเลยเมื่อกี้ไหลนอกดีกว่าซื้อแล้วไม่เข้า ไหลนอกฟรีเข้าเฉยจะได้กำไรไหมไหลนอกอ่ะลูกพี่มา ลุ้นกันให้มันรู้ไปเลยสิบสองหมุนเริ่มเลย มาเป็นไงเป็นกันเว้ย ตัวสิบลงโอ้โหไม่ลงว่ะ ยังไงดอกนี้เออสี่บาทว่าไงต่อคูณสองมาว่าไงหาสิบสี่บาทสวย ดอกนี้แปดบาทว่าไงลูกพี่เออมาไป หกสิบหกบาทเด้อจ้า เด้อจ้า นี่แหละสิบห้าบาทว่าไง เอ้ยไม่จ่ายแล้วว่ะ นี่แน่เจ็ดสิบสวย มาไปเจ็ดสิบบาทสวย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 เป็นสิบ ปีเข้า แตกดีหน่อยดิเต็มกระดานขอร้องแหละ นี่แหละสามร้อยหกสิบบาทของแท้ว้าวนี่แหละเงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะมับก็ให้ไปเลยทีนี้สามร้อยหกสิบบาทจ้าเงินรางวัลเมกาเด้อ เออสุดยอดว่ะแต่ละดอกบอกไม่เป็นนะจ๊ะใจดีทุกดอกแจกนะทุกดอกเด้อมาสี่บาท มาน้อยแต่ก็ยังดีอ่ะที่เข้ามาให้อยู่นะพี่ๆนะ ว่าไงต่อลูกพี่เออเจ็ดสิบเจ็ดบาทยังไงดอกนี้มาประมาณสองร้อยสิบหกบาทของแท้นี่ไงมายังไงก็โตมาดิครับ มาประมาณทีนี้ได้เท่าไหร่สี่ร้อยยี่สิบสองบาทว้าว เงินรางวัลไม่กานะจ๊ะเออพังงบมาเท่าไหร่ เมื่อกี้หนึ่งพันกว่ามั้งเออจำไม่ได้แล้วอะ นี่เงินรางวัลรวมของเรามาพายจะได้เท่าไหร่ครับเก้าร้อยสี่สิบสามบาทฟรีเข้านะ เมื่อกี้ซื้อฟรีได้แค่สี่ร้อยแต่ไม่ได้ซื้อไหลนอกฟรีเข้าเก้าร้อยกว่าโอ้โหไม่น่าโง่เลย เอเราไม่น่าโง่เลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ว่าไงต่อลูกพี่มาหกบาทยังไงดอกนี้ขอหน่อยโฮ้ยไม่จ่ายแล้วว่ะ ขอหน่อยมาหน่อยมาหน่อยยังไงดอกนี้ เออไม่จ่าย ดอกนี้เราลูกพี่ไม่จ่ายอีกแล้ว ไม่จงไม่จ่ายให้กันซะเลยประเด็น จ่ายหน่อยก็ดีนะตัวไว้โลครับ มาพายหกบาทว่าไงต่อลูกพี่เจมาเต็มแข็งเออสี่สิบแปดบาทยังไงเออหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทฟรีเข้าอีกแล้วเหรอ ฟรีเข้าก็ดีนะ นี่เล่ลูกพี่ ฟรีเข้าจ้ากำไรนะจ้าดอกนี้แน่นอนจ้ะ มาพายเงินรางวัลก็ตัวนะจ้าสองร้อยห้าสิบสี่บาทเด้อฟรีเข้าเฉยเลยว่ะพี่พี่ สิบสองหมุนนะจ๊ะเริ่มมาเลย เออเจมาหนึ่งบาทว่าไงต่อลูกพี่ สิบมาแถวสามคือหวานเจี๊ยบแต่ไม่ลงว่ะ ว่าไงต่อทีนี้เออสิบมาสี่บาทว่าไงดอกนี้เคเออห้าสิบสี่บาทสวยยังไง เจมาเออแปดบาทยังไงต่อครับมาค่าให้ทีนี้หกสิบหกบาทถือว่าสวยนะ เออยังไงต่อมาอีกแล้วห้าบาทว่าไงต่อนี่แน่สิบห้าบาท นี่แน่นี่แน่เงินรางวัลของเท่นี่แหละกำไรของเท่ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็สามารถตามได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ นี่แน่สามร้อยหกสิบสวย คูณเก้ามาไหมโอ้โหไม่จ่ายแล้วว่ะนี่แหละก้อนโตของแท้แน่นอนนะจ๊ะมาพายสามร้อยหกสิบบาทว้าว เงินรางวัลเมกานะจ๊ะ นี่สี่บาทว่าไงต่อ ลูกพี่มาไหม เออนี่แหละเก้าสิบสวย นี่แหละเจ็ดสิบเจ็ดบาทว่าไงลูกพี่ดอกนี้สองร้อยสิบหกบาทสวยเออสามสิบเก้าบาทได้ว่ะ ได้ว่าก้อนโตมาแล้วจ้าพี่พี่จ๋าเงินรางวัล super mega หรือว่าจะได้ก้อนโตนะมาว่างสี่ร้อยยี่สิบสองบาทนะจ้าเงินรางวัล mega เด้ออย่างน้อยก็ยังได้อยู่นะพี่พี่นะ เออนี่แหละเงินรางวัลรวมเก้าร้อยสี่สิบสามบาทสวยว่ะ ฟรีจะเข้าอีกไหมเข้าอีกหน่อยก็ดีนะแต่ก็ได้กำไรมาเยอะแล้วนะพี่ๆนะ เอ้ยเข้าไหมดอกนี้มัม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 ไม่เข้าว่ะ ดอกนี้นะลูกพี่เออมีเข้าเข้ามาอีกไหมจ่ายหน่อยดิโอ้โหไหลก็ไหลเกิน ไหลเกินไปหรือเปล่าลูกพี่อืมพอแค่นี้ก่อนนะพี่ๆนะก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจะได้กำไรมาแล้วนะพี่ๆนะใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บ